พี่ครับช่วยเล่าถึงเรื่องของเขื่อนความแข็งแรงของเขื่อนไทยเนี่ยตั้งแต่นี่มาเนี่ยเราเคยมีเขื่อนร้าวไหมฮะ
กรมชลประทานเนี่ยตั้งมาหนึ่งร้อยสิบแปดปี นะครับเข้าสู่ร้อยปีที่หนึ่งร้อยสิบเก้าปีนะครับเขื่อนต่างๆไม่ว่าเขื่อนคอนกรีตหรือเขื่อนดินต่างๆนะครับไม่เคยมีปัญหาเรื่องร้าวนะครับ
ครับ
จะมีความมั่นคงแข็งแรงเรามีเครื่องมือวัดพฤติกรรมเขื่อนนะครับไม่ว่าตัวของการรั่วซึมนะครับหรือการเอียงของเขื่อนจะมีการตรวจสอบโดยเขาเรียกว่ามีกรมชลประทานมีส่วนความปลอดภัยเขื่อนอยู่ที่ส่วนกลางในทุกสำนักชลประทานนะครับมีอยู่สิบเจ็ดสำนักก็จะมีฝ่ายความปลอดภัยเขื่อนอยู่ที่คอยตรวจสอบเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ของเรานะครับตรงนี้ครับ
มันคืออะไรอะครับ
คือในการออกแบบของเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำเขาจะเรียกว่ามีทางระบายน้ำล้น ก็เช่นเช่นเดียวกับถ้าเคยใครเคยล้างจานนะถังซิงค์ใช่ไหมครับมันจะมีช่องรูอ่าเป็นตะแกรงตะแกรงนะครับอยู่ตรงใกล้ๆขอบ ตรงนี้เขาเรียกคล้ายๆสปินเวย์ของเขื่อนถ้าเราเปิดไม่มีช่องนี้เมื่อไหร่น้ำจะล้นตรงซิงค์จะอ่างล้างจานนะครับก็จะเลอะเปิดไปหมดเพราะหลักการออกแบบเขื่อนเช่นเดียวกันจะมีช่องสปินเวย์อยู่ การออกแบบนะครับก็จะดูว่าระดับเก็บกักเท่าไหร่ถ้าสูงกว่าตรงนี้ก็จะระบายทางระบายน้ำล้นโดยการใช้สีของน้ำท่ามาออกแบบนะครับขอให้พวกเราเองพี่น้องประชาชนมั่นใจเถอะว่า เขื่อนของกรมชลประทานของประเทศเรามีความมั่นคงแข็งแรงมีการตรวจสอบทุกระยะนะครับยิ่งในช่วงฤดูฝนฤดูแล้งจะมีการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ประจำเขื่อนประจำอ่างมีหมดครับ